จะได้จังไหนเนาะสัว
เพราะว่ากระป๋องหนึง มันมีกับประมาณ1,000กระป๋อง
ทักทายทุกคนจ้าเช้านี้อยู่ที่สวนหมักอือสวนฟักทองเพื่อนเป้เพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนตอนเป็นเด็กนะคะ
ก็เขาจะซื้อ
ตายแล้วทุกคน
10จับ เพราะว่าเขาจะซื้อโลละ10 บาท
อ่ะคุยกันเลยเดี๋ยวจะไปไลฟ์สด
4 กิโลหน่วยละ4 กิโลขึ้น
สวัสดีทุกคนตอนเช้าจ้าโอ้ยขนลุกแทนเพื่อนมาก เพื่อนคือประสบผลสำเร็จเวอร์ ตายแล้ว นี่เดี๋ยวเนาะคนอื่นว่า มีน้ำหยดปลูกหยังก็ได้โอ้ตายแล้ว สวัสดีทุกคนค่ะเช้านี้อยู่กับเจ๊ตองกับพี่ตองที่สวนฟักทองเพื่อนเป้นะคะนาใกล้กันเวอร์ แต่ก็บ่มีเวลามายามนางจักเทีย
จอดทางนี่แหม
อย่าง
จอดนี่ย่าง
บอแล้วนางก็จะบอกว่าอุ้ยกูเอิญมาหลายเทียกับบ่มาสินะวันนี้ได้มีโอกาสนะคะนาง คือ นางผสมแล้วบักอือนางก็ติดบัตตานี้มันจะออกดอกตัวผู้อีกนางได้ว่ามาเก็บไปให้แม่ใหญ่แน่ไปลวกสิแม่ดีใจกับเพื่อนมากเลยค่ะคือแบบ อันนางมีน้ำหยดเหตุผลหนึ่งที่เจ้าของที่บอกว่าก็ไปทำงานที่บุรีรัมย์เราก็จะเก็บเงินนี่แหละค่ะเพื่อเจาะบาดาลอยากมีน้ำหยดเหมือนเพื่อนเป้นี่แหละดูดิส่วนฟักทองนางเธอ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเธอ
ใส่นี่นะนี่
ฮะ
ใส่ขี้ไก่อีก7 ถุง ใส่ที่แรกแล้วมัน550
ปาปานันติเป้เดี๋ยวเบิ่งหมาก
น้ำไหล
เธอเดี๋ยวดูลูกมีแต่ลูกแบบใหญ่ๆช่ำๆ ตอนนี้ฟักทองโลเท่าไหร่อะเธอเป็นตะรวยแทเป้ กรีดหนูกลัวเจ๊ตองค่ะมิลาเมะหิแตก
นี่จะเก็บแล้ววันที่15
หรอเก็บแล้วเหรอเป้
15 ธันวาคมนี่ เขาปลูกก่อนกู2 อาทิตย์
ตายแล้วเป้ เธอเดี๋ยวดูเธอเดี๋ยวเบิ่งหน่วยบักเอือ
7 โลอยู่หรอมั้ง
คุณลุนคิลินอยู่ คุณน่ะ
มีถุงใส่ไหม
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะเทใส่หลังรถเลยค่ะสติเนาะ เธอ ดีใจกับมูนะก็เป็นตะรวยค่ะพี่น้อง
เก็บเอาเองเด็ด
กูจะเดินดูค่ะกู คือจังแมงคิซอนนะหนูปาด หน่วยบักอือเพื่อนแม่สัว โอ้ดีใจกับเพื่อนนะ นางก็บอกว่าตอนแรกนางทำนางลงทุนไปกดกุบดี สวัสดีทุกคนตอนเช้านะคะวันนี้มาเช้าเวอร์
64,000ด้วยนี่67,000
เพื่อนลงทุนไป60,000 กว่าบาทนางบอก
ว่ารอบแรกมันบ่ได้
รอบแรกพลาดนางบอก30,000 กว่าแล้วรอบนี้นางลงไปอีก30,000 กว่านางก็ได้ละ บอก อีสามูสัว ดูดิดีใจกับนางเธอเพราะว่า เอาเป้มันก็โดกอยู่แล้วน่ะน้อย
05ดอกว่านี่อันนี้ทองสยาม
หรอ
อันนี้พันทองสยาม ผมมาเล่งคุย
ดีใจกับนางพระอาทิตย์กับกำลังขึ้นหน้าใกล้กันเวอร์เด้อค่ะพี่น้องพี่ตองกับพี่เป้นั่น หน้าพี่ตองจะอยู่ฟังทางนั้นหน้านางจะอยู่ฟังทางนี้ ผันตัวออกลาออกจากราชการแล้วมาทำเกษตรเงินล้านค่ะต้องยอมนางนางเก่งอยู่ นางทำปีแรกนางก็ได้เลยจ้าบุญบาป
กายเอ้ยได้เงินเท่าไหร่ล้าน
เอื่อยนางเฮ็ดก่อนเอื่อยนางเฮ็ด20กว่าไร่เพิ่นได้เงินล้าน 50,000 นางก็ได้ว่าโอ้ยสาระออกไปเฮ็ดบักแตงบักอือนางก็เลยลาออกมานั่นนางได้เฮ็ดก็ถือว่านาง
50,000 ล้าน เขาได้หลายปีแล้ว กระดูกมันกระดูก
โดกตัวน้อย อิดเวอร์ แล้วนางก็นอนนาเลยนะจ๊ะนั่นไงที่นอนนางเพราะบ้านกับนานางใกล้กัน นางกำมัน อุ้ยตายละ อีเป้คือจะมันค่ะเนาะบัดนี้
มัน
สวัสดีตอนเช้าทุกคนเลยนะคะทักทายค่ะสวัสดีค่ะทำไมมันลูกใหญ่เบอร์นั้นล่ะ จะเป็นลูกละ10 กว่าโลเลยเหรอน้อยหนูทำไมเลิศล่ะลูก
มึงเบิ่งของเย็นนี่
หนูทำไมเลิศล่ะคะสาว
ที่ผ่าแล้วก็เก็บแล้ว
สาวคือมั่นแท้ล่ะ สาวไม่หาผัวสักคนมาช่วยละหญิง เกย์ใครที่เป็นเกย์เกษตรกรเก่งๆอยู่ใน Facebook พี่ตองเด้อมาจีบนางมาเตาะนางได้เด้อเธอนางไม่มีใครทำพาทำนางทำเองเด้อนี่นางผู้เดียว
มึงเห็นไหมว่ามันติดสองหน่วยมันติดเยอะๆแล้วมันก็ร่วงเพราะว่า
สัว
มันจับบ่อนั่น
สะอ่อน
ต้นหนึ่งมันก็มีหรอก
สะอ่อนหมู่
หน่วยเดียวเนาะ
นี่แหละเนาะเพื่อนว่ามีน้ำหยดปลูกหยังมันก็งามมันก็หยดปอกๆมันก็ซุ่มตลอดนั่นสิแม่
เออมีน้ำหยด มีน้ำหยด
ของเจ้าของแห่งคอหล่อถาตะหมอก
กูจะขุดตาลงไปอีก
บ่
มึงดูลูกนี้นี่
เอ้ยแล้วอ่อน ฮะ ปาดอีเป แม่กับพ่อคือจะปลื้มเนาะหนู
ลูกที่มันสมบูรณ์มันก็เหลื่อมม่องๆใช่ไหม
แม่กับพ่อคือจะแบบ คือจะอัน
มัน
คือจะดีใจกับลูกเนาะรู้จักความแม่น้อย
จะเดือนกูห้า มันกู 6 เดือนนี่
บ่เป็นกะหรี่บ่ไปหาแลดหาทวนแม่
นี่ลูกนี้ลูกโตนี่
อุ้ยตายละอิจฉานางเวอร์ทักทายตอนเช้าทุกคนเป็นไงบ้างสบายดีไหมคะวันนี้มาไลฟ์แต่เช้าเลยเน็ตน่าจะดีเนาะ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาจากบุรีรัมย์ก็เติมเน็ตแบบไวขึ้นเพราะว่าดาราสาวว่าแม่ต้องแบบว่า ทำอยู่กับเกษตรกรอัปเดตชีวิตไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยลูกสาววางสคริปต์มาแล้วแม่ก็จะไปเงียบกริบกลับบ้านแล้วก็ปิด Facebook ไม่ได้นะคะนางบอก
เมื่อวานมึงมาเบิ่งหน่อยพี่ คุณของเย็นนี่ นี่แถวนี้ยิ่งสวย
ปาด มาพูดแต่สวัสดีจ้าแม่เช้าที่สดใสสวัสดีน้องนาจ้า ปาสัว
8 โลได้มั้ง
ของหล่อนกับนางอ่ะปลูกคนละพันกันใช่ไหมใบมันต่างๆกันโหล
พันเดียวกัน ของเรามัน
ปาดหน่วยบักอือตินี่สู่
อีก 15 มือก็ออก
เบิ่งหน่วยบักอือสู่พี่กูดูหน่อย
ลูกทอง
ปา
ลูกนี้มันจะเบี้ยวหน่อยมันไม่สมบูรณ์
ด
ผลมันจะมีลูกทั้งเทิงผล
พูด ถ่ายแต่เจ๊ตองมันไม่ได้ถ่ายเอาอีเป้คือเอาปอกขึ้นไปตัดหักแท่น้อยคือไปตัดได้ผัวแท่ละหนูวันนี้ ตราดหนาวมากลมแรงที่นี่หมอกลงหนาค่ะก็หนาวแต่ไม่หนาวมากนะคะดูแลสุขภาพด้วยหนาวคักแม่ดูแลสุขภาพเด้อสุผู้สุคนวันนี้พี่ตองได้มีโอกาสมาชมสวนฟักทองเพื่อนนางออกจากงานข้าราชการมาทำเกษตรกรจริงๆเลยนะคะก็นู่นประมาณนางเก่งเอื้อยนางเฮ็ดละรวยเพิ่นก็ได้ส่วนกันเฮ็ดนางก็บอกแนะนำพี่ตองอย่าให้พี่ตองบ่คันมีน้ำหยดอุ้ย
8 ถึง 9 8 โลอยู่มั้ง
เธอ ไม่ใช่10เลยเหรอน้อยมันลูกใหญ่10กูเป็นแม่ค้ากูน่าจะนี่เดี๋ยว8 ถึง 10เนาะ อีเปมันเลิศแต่สู
พอปุ๋ยมันหน่วยใหญ่
อ๋อหน่วยมันบ่จับมันก็จะเหลืองแล้วจะหลุดของมันเองสิบ่หนูอ๋อ
ว่ามันจับแล้ว
อ๋อมันจับอ๋อแต่แค่แต่มันจับเขาก็จะเอาแค่หน่วยนึงแล้วเขาก็จะตัดซุ้มอื่นออก
พูดถึงว่าก็อยากได้เบิดหลาย
แต่ว่ามันก็บ่ติดเป็นบ่
มันหล่นเอง
โอ้มันก็จะเอาเลือกลูกที่สมบูรณ์ที่สุดเนาะ นี่ค่ะ นางโสดนะคะใครเป็นหนุ่มเกษตรกรหล่อๆแบบว่าล่ำๆอะไรอย่างเงี้ยเก่งๆก็มาช่วยนางหน่อยเด้อ มาเตาะนางค่ะมาพานางเฮ็ดแน่นะบ่มีผัวนางเฮ็ดผู้เดียว เออหนาวไหมพี่ตองอากาศเย็นค่ะ นี่เดดอกบักอือนางเก็บให้คุณยาย หนึ่งตะกร้ากับแป้งหนึ่งจะไปลวกกินกับป่น โอ้ยฉันกินผักไม่เก่งแต่ยายอะชอบกินดอกบักอือมันหวานเนาะน้อยเนาะ
เออดอกอื่นสบายกว่าหมากมันเด้
เออมันหวานลวกกินกับปูกับอันป่นปูสิแม่แค่นี้ก็พอละกูก็จะไปฝากเอื้อยกูยายเติงนำ
เอาไปเห็นแล้วนะเก็บ
อันนี้คือดอกผู้ดอกเมียแยกยังไงซ่อนหน่อยค่ะทุกคนอยากมีความรู้
นี่ไงดอกผู้ไม่มีหมาก
เป็นยังไงดอกเมียนเป็นยังไงหนู
ดอกเงี้ยไม่ค่อยออกแล้ว
เดี๋ยวอ๋อมันคือเป็นหมากแล้วมันก็บ่ออกแล้วของสิบ่
ดอกเงี้ยใช่
เก็บดอกไปเฮ็ดหยังกินเนาะพี่ตองพี่ตองก็จะลวกกินกับตำแจ่วทั่วไปนี่ล่ะน้อง อีสานบ้านเฮากับป่นกับแจ่วจังซี่แหมหำหำว่าซั่นเลิศน้องนัดหำเลิศ
ดอกเมียมันไม่ออก
คนอีสานเอิ้นผู้บ่าวซ้ำน้อยเอิ้นหำเนาะสัวมันก็แม่นต่อ นี่ค่ะ ทักทายตอนเช้าโอ้ยดีใจกับเพื่อนมากเลยแกฝั่งนี้ก็อันแปลงของพี่สาวนางเด้อ แปลงใหญ่จะอยู่ฟังพุ่น20 กว่าไร่ ตายแล้ว บ่ได้เงินล้านจังได๋ บ่ได้เงินล้านจังไดเนาะเพิ่นเฮ็ดเก่งเฮ็ดเป็นแหม พี่สาวนางทำเอื้อยมึงเฮ็ดจักปีนะเป้ เขาทำมา10 กว่าปีแล้วแล้วเขาก็มาเปี้ยงป้างแล้วคนแบบว่าแถวบ้านเขาก็เริ่มทำแต่มันไม่ได้ง่ายๆได้ปลูกบักอือเธอมัน บางทีถ้าฝนมันเร่งมากมันก็จะออกแต่ดอกกับเครือเลยค่ะป๊าดหน่วยบักอือไม่สัว
แล้วบอกกูออกมาแต่ดนแล้ว
อยากกินซุปบะเขือ เลิศๆสวัสดีแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลเหรอจะตันทักไปถามอยู่เด้อเรื่องขุดสระนะแม่อย่าลืมถามเพื่อนแม่ให้คอยเด้อ
เปิ้นมวนบ่เมื่อคืนรถแห่
มวนบอรถแห่แม่จัดงานอลังการแต่งตัวสวยเนาะ เป็นตะลายคักทะน้อย อันรอบเมื่อกี้ที่เก็บรอบมันออกหมากแรกหล่อนเก็บหมากน้อยขายได้จัก100 โลเธอ
โอ้ยเก็บหมากน้อยมันออกไม่เก็บไม่เยอะเพราะว่า
แอปแอปอย่างนี้เตะ
ดอกผู้มันออกหลายเลย
โอเคขอบคุณค่ะแม่
คือดอกผู้มัน ออกพร้อมกัน
มาชมสวนเพื่อนเป้แม่เป็นตาสะอ่อนนางเป็นตะลั่วอยู่ดอกปีนี้มีแต่หมากใหญ่ๆบักอือนังดกพุ่นน่ะมาลงมาเตงเกิดพุ่นน่ะ ออกจากราชการมาทำแบบสวนบักอือคือปังอยู่ นางคือจะได้หลายแสนนางคือแบบจะแหแหนนางคือจะมันคัก ปังปังนะเพื่อนเป้เลิศเลิศพี่ ค่ะ
ตันเท่าไหร่ตันละ14,000เหรอเธอ
ตันละ14,000นางบอกแบบช่ำๆอุ้ยจุกหีเวอร์
ตอนกูขาย 17,000แน่
เอาแถวละแถวหนึ่งได้พอตันได้ มึงว่าได้บอ
แถวหนึ่ง
1,000 กิโลกูว่าได้อยู่ได้ในแถวหนึ่งขึ้นไปนี่
หมักอื้อหน่วยหนึ่งถ้ามันติด6 โลขึ้น7 โลขึ้น มันกับ10 โลมันก็เกือบ100แล้วเนาะ
เนาะสัว
10 หน่วยก็เกือบ100 โลแล้ว ปีสักคลองหนึ่งบางคลองก็เป็น100 หน่วยจริงๆ
อืม อืม
บางคลองเขียนมาสมบูรณ์ก็บ่ถึง100
นางคือแบบมืออาชีพแต่นางตีฟาดๆเลยจ้ะตีแบบมันๆ
หน่วยเด้ กูปลูกสี่กระป๋อง
แถวหนึ่งแถวหนึ่งของละหน่วยหนึ่งตัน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 
กูปลูกสี่กระป๋องกระป๋องหนึ่งมันมีประมาณพัน
ปาด
ในไงบ่มึงก็ตีเอาต้นละ
อืม ต้นละดูนาง
หน่วยใช่ไหมตีต่ำๆมันก็ 4,000 หน่วยอยู่
พี่สาวพี่เป้ปลูก 20-30 ไร่แต่พี่เป้ลองปลูกดู7 ไร่ค่ะ
ปีที่แล้วแกลงทุน150,000แกได้1,050,000
150,000น่ะได้1,050,000นึงสิบหนู
เออได้กำไร 90,000ได้กำไรล้าน
อุ้ยเธอฉันจะต้องแบบว่า
แสน
มีโอกาสฉันจะต้องมีน้ำไปเจาะบาดาลแล้วเธอยังไงก็ฝาก support ด้วยนะคะวันไหนถ้ามีโอกาสได้ไปเต้นช้างอีกนะคะจะเก็บเล็กผสมน้อยเผื่อได้มาเจาะบาดาลบ้างเนาะอยากจะมีแบบพี่เป้บ้างค่ะ
ลงทุนแสนกว่าได้สู่ทั้งมันทั้งอ้อยทั้งมัน
อากาศดีๆพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นตอนเช้าอยู่บ้านเฮา
มันขึ้นจะ6 บาทเลยเขาบอกว่ามันจะขึ้นอยู่นะมึง
เขาจะขึ้นเท่าไหร่เธอ4บาท 5 บาทบอก
เขาบอกว่า 6 บาท
ฮะ
6 บาท
อุ้ยเป้มึงไปได้ยินข่าวมันจะใส่6 บาทคนคิงลูกหนูกาฬสินธุ์จะ4 บาท5 บาทกับมันห่อนกันเถาะถ้าจังหวัดอื่นกูเสียอยู่พวก ยโสอะไรอย่างเงี้ยมันเขาขึ้นทวิบทบุบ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 อยู่
โคราช 5 บาทแล้วนะมึง
เออที่อื่นก็ขึ้นแล้ว5 บาทแต่บ้านเรายัง3 บาทอยู่เลยค่ะสติค่ะ
4 บาทแล้วมันก็บอกไปทัวร์
ซีระบ่น้อย
4 บาทกว่าเหรอ
อ๋อหรอหนูคือเก่งธนูอยู่หน้านั่นเลยเหรอ
4 บาท มึงบางหน่วยนี่กูผสมมันกันติด
โอ้เคี้ยนหน่อยๆมันเกิดว่าได้ปลูกเองสิเอามาเจาะเรื่องกระติดบ่
เพราะว่าหมายถึงว่าปลูกอันเก่าแล้วมันไหลลงมามันไม่ตาย ไถทิ่มแล้วมัน
ว่าดีใจกับหมู่เพื่อนๆ
ก็
ก็ทักทายตอนเช้าทุกคนเลยนะคะเช้านี้มาดู จริงๆก็คือมาดูสวนมาดูงานพี่เป้นั่นแหละศึกษาไว้มาสอบมาถามเก็บความรู้ไว้เพราะว่าหมู่นั่งกับศึกษากับเอื่อยนางเอื่อยนางกะเป็นคนพาเห็ดเพิ่นกับมีเอื่อยพาเห็ดเนาะเจ้าของกะไม่มีน้ำหยดแต่เราก็ศึกษาเก็บความรู้ไปเรื่อยๆถ้ามีน้ำหยดพี่ตองจะลองปลูกดู ทางใต้หัวมันโล 20พี่สาว เจ๊เจาะบาดาลถ้าไม่ออกเสียดายตังค์ ทางหน้าพี่ตองน้ำลายอยู่ค่ะ พี่ตองว่ามันจะออกอยู่ ช่วยแชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ กะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อยากมีน้ำใช้ เพราะว่าเกษตรกรมันต้องมีน้ำเนาะน้ำบาดาลแล้วก็มีน้ำหยดน้ำอะไรเนี้ยปลูกอะไรก็จะได้ตอนนี้พี่ตองก็ปลูกเหมือนซื้อเลขอะค่ะปลูกเชียงโซกปลูกไหล่อหมอกมาหมอกมาหลายมันก็ถือว่าเกิดดีแน่แต่ว่ามันจะได้เป็นหมากเป็นหยังบองสิ
มันแม่นตัวเมีย มันถึงมาตัวเมียนอนกองอองยอมีหมากอยู่หั่น เออตัวเถิก
เนี่ยพี่เป้แล้วมีน้ำหยดมันก็จะเป็นแบบงามเสมอสิพี่น้อง ดีใจกับหมู่ นางรวยก็ดีใจกับนาง นางออกจากข้าราชการค่ะนางเฮ็ดงานข้าราชการเอื้อยนางปลูกบักอือแล้วเพิ่นพากันลงทุนแสนกว่าบาทเพิ่นได้เงินล้านล้านกว่าบาทจังซี่ มันก็เลยออกมาเลยจ้ะมันก็เลยแปลงเทิงมันปลูกมันแปลงนี้มันปลูกบักอือเฮ็ดผู้เดียวแล้วก็นอนอยู่นะมันก็เก่งของมันพอๆกันเนาะ ยังไงก็ทักทายทุกคนนะคะ ถ้าได้มีโอกาสหรือว่าดารา ให้ได้ไปทำงานที่บุรีรัมย์สลับกันไปอย่างเงี้ย ก็จะเก็บเล็กผสมน้อยเผื่อวันหนึ่งได้เจาะบาดาล ก็อย่างว่าถ้าเจาะบ่ถืกตาน้ำเขาก็เลยเสียเงินแต่ว่าก็อยากมีไหมคะก็จะสู้ก็จะเจาะ นี่สินะ ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าได้มีโอกาสไปบุรีรัมย์ฝาก support กันด้วยนะทุกคน เอาล่ะพี่น้องพอกันแค่นี้เนาะค่ะ พี่ตองจะขอโตวกลับบ้านเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินให้คุณย่าแล้วหนึ่งเขาไว้แล้วล่ะกะมาเยี่ยมเพื่อน มาทักทายมาเบิงอะไรนางนางก็บอกว่าฉันแพนเฮ็ดข้าวเดียวมันเป็นหมากละเทิงสินะจังใดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่เข้ามารับชมตอนเช้าเลยตอนเช้าก็ยังมีคนเบิงหลายปานนี้เริ่มมีแห้งเริ่มมีกำลังใจละค่ะจังใดก็ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อฝาก support หน่อยเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดไลค์กดแชร์ในเพจพี่ตองหน่อยเด้อยกสะดุ้งหวานแหน้ำแดงเขื่อนลำปาวเพราะนั่นก็สามารถเฮ็ดช่องทางหนึ่งให้พี่ตองให้มีเงินได้เพราะว่าพี่ตองผ่านแล้ว stream ไลฟ์สด stream คลิปสั้นผ่านดาวแล้วในช่องเพจเด้อค่ะ ใน Facebook ยังบ่ได้หยังค่ะ จังใดก็เข้าไปติดตามในเพจพี่ตองน้ำในเด้อขอบคุณค่ะ